สวัสดีครับท่านผู้ชมวิดีโอนี้จะเป็นการนำเสนอวิธีการหาของ Prime ใน Warframe นะครับ ซึ่ง patch ใหม่นี้ก็ได้ทำการเปลี่ยนแปลงไปมากเหมือนกัน ระบบแรกก็คือระบบ key ได้ทำการยกเลิกไปแล้ว แต่จะเปลี่ยนเป็น Relic แทนนะครับ ซึ่งตอนแรกผมก็ตกใจเหมือนกันว่า อ้าว แล้ว key ที่สะสมไว้ตั้งเยอะแยะละหายไปไหนหมดล่ะ เนี่ยผมมาแล้วตกใจเลย แต่ไม่ต้องห่วงนะครับผม key ที่เราเก็บได้จะถูกแปลเปลี่ยนเป็น Relic หมดแล้วนะครับผม ซึ่งชื่อ tower แต่ละอันจะถูกเปลี่ยนเป็นชื่อ Relic ฮะ อย่าง tower หนึ่ง tower หนึ่งจะชื่อว่า List นะครับผมนี่ฮะ tower สองใช้ชื่อว่า Meso tower สาม Neo และสุดท้ายนะครับ tower สี่จะใช้ชื่อว่า Exile นะครับเนี่ยสีทองทองเลยนะครับ แล้ววิธีการหา Relic นะครับผมจะยังคงใช้วิธีเดิม คือการไป Mission Excavation หรือว่าไปขุดแร่นะฮะ หรือว่าจะไปที่ด่านอื่นๆก็ได้ไปลุ้นเอา ซึ่งความยากของ mission จะส่งผลต่อระดับของ Relic ที่ได้ก็เช่นเดิมนะครับผม ครับวิธีการใช้งาน Relic นะครับ ตอนแรกเราต้องไป ล็อบบี้ก่อนไป Star Chart นะฮะ แล้วกด อาร์ หนึ่ง มาที่แท็บของ Void Fissure นะฮะ จากนั้นจะเห็นนะครับ ระดับไฟเป็นไฟรูปไฟ ไฟหนึ่งอัน Tower หนึ่ง ไฟสองอัน Tower สอง ไฟสามอัน Tower สาม นะครับ อย่างนี้นะฮะ จากนั้นเราก็ เลือก mission ที่ต้องการเลย บางทีจะมีหลายๆ mission ออกมาให้เราเลือกสรรหา แต่ส่วนใหญ่จะเป็น Mobile Defense นะฮะ เดี๋ยวเราก็จะลองไป Mobile Defense แล้วกัน พอกดเข้าไป Defense เราจะให้เลือก Relic นะครับผม ซึ่ง Relic นี้ก็มีหลายแบบเหมือนกันฮะ และแต่แต่ในและ Relic จะมีของรางวัลที่ไม่เหมือนกัน ซึ่งเราอยากได้อันไหน เราก็จะดูด้านขวา แล้วแถบฟ้าฟ้าก็จะเป็นโอกาสในการได้นะฮะ ซึ่ง ยิ่งฟ้าเยอะโอกาสได้จะเยอะนะฮะ ยิ่งฟ้าฟ้าน้อยๆก็จะได้น้อยฮะ โอกาสการได้จะน้อยมาก หรือจะมีการอัปเกรด Relic อีกทีหนึ่ง เดี๋ยวมันจะมาทำวิดีโออธิบายกันอีกทีหนึ่งนะครับผม ตอนนี้เราจะใช้อันนี้ก่อนเพราะเห็นมันเยอะดี ใช้อันนี้เลยแล้วกัน จากนั้นก็จะไปหา หาทีมนะครับผม สุ่มหาทีมให้ เราก็จะมารอ เข้า mission กันเลย โอเค ไม่น่ามีปัญหานะ วูบ วูบเลยแล้ว โอเค ลุยกันเลย ส่วนวิธีการปลดล็อกของ Relic นะครับผมในด่านนะจะมีให้ เก็บเหมือนทรงไข่เล็กๆฮะจะมีแสงขึ้นเหมือนกันเดี๋ยวถ้าลองเข้าไปใน mission เราจะเห็นชัดเจนแน่นอนนะ ให้เก็บสิบอัน เหมือนกับถ้าให้ปริมาณว่า ไข่ใหญ่ๆเนี่ย จะสามารถเปิดออกได้ถ้าเราเอาพลังงานยัดให้มันอย่างนี้แหละเอาประมาณอย่างนี้แล้วกันนะนี่ฮะเห็นไหมด้านซ้ายของหน้าจอ จะให้เก็บสิบอันนะฮะ ซึ่งเก็บตาม monster ที่เราต้องฆ่านะฮะ ด่านทั่วไปจะเป็นอย่างเงี้ยด่านใหญ่ๆ monster เยอะๆอย่างเงี้ย อ้าว ทำไมรีบรีบหลับอย่างนั้นเล่า
You found the fission. Look out for reactors. This will only get more difficult. Get to a terminal and prepare for enemy resistance. Use that reactor to open a thermal.
ไปเถอะเร็ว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 รีบรีบรีบ กลัวอะไรก็แค่ไข่ นี่ครับไข่ที่ว่าหน้าตาเป็นอย่างนี้แหละฮะพอเก็บเสร็จได้มาหนึ่งอัน ปิ้ง นี่
Find them.
ทีนี้เราก็ต้องหาให้ครบสิบอัน ซึ่ง mission อย่างนี้ สบายมากครับผมที่จะได้ครบสิบอัน monster จะมากันเยอะมาก และแล้วเราก็สำเร็จ mission นะครับเราจะมาลุ้นกันว่าเราจะได้อะไรใน mission นี้นะครับ เอาละเราต้องรอสมาชิกทั้งหลายมากันให้ครบก่อน สงสัยว่าคงได้รอกันนานแน่เลยเพราะว่าเจ้านาย Evil เอ็กซ์ สองห้าศูนย์ ของเรา ช้าตลอดเลยนะครับ ไม่เป็นไรฮะอีกสามสิบห้าวิเอง เราก็ยิงนู่นยิงนี่ไป ตามภาษาคนว่างฮะ เหมือนว่าเขาจะพยายามหาอะไรได้ดีอยู่นะ อะไรไม่รู้แหละ ออกเลย โอเค เนี่ยฮะ แล้วเราจะมา เลือกของกัน ซึ่งถ้าเกิดผมไม่ชอบแฝง Prime Blueprint ผมก็ไปเอาอันนี้ก็ได้ ไปเอาของ Carrier ก็ได้ นี่ อย่างผมเนี่ยเลือก Carrier นี่ เราก็จะได้ Carrier มา เป็นระบบที่ค่อนข้างโอเคเหมือนกันนะครับผม เรียบร้อย นี่เป็นการนำเสนอวิธีการหาของ Prime ใน Warframe patch ใหม่ล่าสุดเนี่ยนะครับผม ถ้าถูกใจกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ด้วยนะครับผม ผมโรเนลเรเดอร์ ไว้พบกันคราวหน้านะครับผม เราจะมาสอนวิธีการอัปเกรด Relic กันนะครับ สวัสดีครับ